โอ้ นี่เด้อครับพี่น้อง ก้อยซี้นครับ ก้อยซี้นมื้อนี้ครับพี่น้อง ติดใจครับพี่น้อง บ่าวไส้ลาบไก่ให้กิน โอ้ เที่ยวก่อนแซ่บขนาดครับพี่น้อง นี่ วันนี้มีเมนูใหม่ครับพี่น้อง ปิ้งปลานิลครับพี่น้อง นี่ครับ เตรียมไว้แล้ว นี่ครับ ก่อไฟไว้แล้วนี่ มากับบ่าวไส้ บ่าวจรินคือเก่าแหละพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดเลย แซ่บขนาดเลย ติดใจพี่น้อง
ก้อยดึก ก้อยดึก ก้อยดึก
ครับผม ครับผม ไป
ก้อยดึก ก้อยดึก
ตามรับชมกันครับพี่น้อง ครับผม
ขณะนี้ท่านกำลังชมการก่อไฟของบ่าวนครพนมอยู่นะครับ
นี่ครับพี่น้อง
ก่อไฟติดเองเนี่ย
โอ้
ยังมีไฟอยู่
ยังมีไฟอยู่ครับ
ยังมีไฟอยู่เฮ้ย
ยังมี ยังมีอยู่ครับพี่น้อง อู้
จับไฟโซ่ให้พี่น้อง จับไฟโซ่ให้พี่น้อง
เอาซะเลยบ่หมอ
ดังแน่นอน
ดังแน่นอนเนาะ เฮ้ย เข้าโรงพยาบาลพอดีนะ
แก้ดับเนี่ยเนาะ
ดับคาว ดับคาวครับพี่น้อง ดับคาว
อันนี้ผมบ่ใส่ ผมบ่ใส่อัน
โอ้ ต่อไปขาดบ่ได้ครับพี่น้อง นี่ก็
ผมบ่ใส่อันตะไคร้นี่คาว
นี่ครับ โอ้ เกลือเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เกลือนี่มันจากทางไอ้อีสานบ้านเฮาเด้พี่น้อง สีมันดำๆ <laughs> กำลังฮ้อนเฮ้ย
มันแรงแล้วพี่น้อง
เอาเลยพี่น้อง ไฟแฮงพี่น้องเอ้ย ไฟแฮง ไฟแฮงครับพี่น้อง โอ้
คือสิบ่พลิกนรกอีกตัว
มันก็
ปลานิลพลิกนรกอยู่บ่
ปลานิลพลิกนรก เอ้ย สิบ่ฮ้อนบ่หมอ
ฮะ
เออ
เอาอยากดังต้องโซ่ต้อง
ต้องโซ่เนาะ ปลาตัวนี้ อุ้ย
<laughs>
พี่น้อง
จับหางมัน ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นเพื่อน
ใจเย็น
ใจเย็น ใจเย็น
เอ้ย เอ้ย
โอ้ย ใจเย็นไป บ่าวนครพนม
ฮ้อนครับ อุ้ย ฮ้อนแฮงหมอ โอ้ย ขออนุญาตเลย ผมก็กินปิ้งปลาเรียบร้อยแล้วก็จะกินไอ้ ต้องเข้ากับพวกตำเนาะ ตำบักแตง ตำบักถั่วเนาะพี่น้อง ครับ อู้ คือแซ่บเลยเนาะมื้อนี้ เอา ตำพริกก่อน พี่น้องเอ้ย สิเผ็ดโพด เอาจักหน่อยนะ
พี่การเอาเขาแล้วเนาะ
ย่านบ่าวจันนินกินบ่ได้ครับพี่น้อง บ่าวจันนินกินเผ็ดบ่ค่อยได้
โอ้ย
นี่ครับ เอา โอเค ไปกลับมา
ขาดบ่ได้เนาะ
ขาดบ่ได้ บ่าวนครพนมนี่ โอ้ย ขาดบ่ได้เลยพี่น้อง
ตำบักถั่ว ตำบักหุ่ง
มื้อนี้ได้มาจาก
บ้านเฮา
บ้านเฮาเด้ครับพี่น้อง มาจาก
ตรงมาจากนครพนม
นครพนมเลยครับนี่ โอ้ย พี่น้อง
ถั่วพันธุ์หยังก่อน
พันธุ์นั่นนี่บ่
พันธุ์นี้แซ่บๆ เด้อพันธุ์นี้
แซ่บๆ โอ้ กรอบพี่น้อง
พันธุ์นี้หายากนะพันธุ์นี้ บ่ได้แม่น มันเป็นบักถั่วที่ไว้ตำอย่างเดียวนะ
แม่นอยู่ แม่นอยู่ อันนี้อัน
บักถั่วหยังก่อน
เขาเอิ้นบักถั่วแห้บ่หมอ บักถั่วหยังวะ
บักถั่วตำ แต่ว่ามันเป็นสี สีแหล่ๆ
แม่นอยู่
นี่พี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง สุดยอด
มันคือสีแหล่ๆ เด้
สีแหล่ๆ แม่เฮาก็ซื้อแหล่ <laughs> บ่อยากเว้าปานใด โอ้ย กรอบขนาดพี่น้อง
เว้าผู้ไทยเป็นบ่
เว้าผู้ไทย ไปก็เหลือ ตัวเป็นไปก็สิเหลือ
เว้าโตแม่นเว้าไทย เว้าผู้ไทยเลย ให้พี่น้องเบิ่ง
อัน
มื้อนี้จะมาเฮ็ดสิเหลือ
มื้อนี้เฮาสิมาอันตำมะถั่ว เฮอพี่น้องเฮอกิน <laughs> โอ้ เฮาเว้าบ่ได้หมอ เฮาบ่ได้เว้าโดนแล้วหมอ
บางคนเขาจะผิดเลยว่า ครับ นครพนมนี่ต้องเป็นผู้ไทย
แม่นอยู่ เพราะว่ามันมีหลายเชื้อชาติอยู่เนาะ บ่าวนครพนมก็เป็นคนเชื้อย่อเด้ครับพี่น้อง เชื้อผู้ไทย
แต่เว้าย่อบ่เป็น
เว้าเป็นบางคำ ถ้าเกิดเจอคนเว้าย่อก็เว้านำอยู่ เพราะว่าหยัง เพราะว่าเว้าไทย เอ้ย เว้าลาวมาโดนแล้ว <laughs> เจอแต่คนลาวส่วนมาก ภาษาลาวเนาะ อยู่หมู่บ้านนะครับพี่น้อง
แต่แม่เพิ่นเว้าย่อ
แต่แม่นี่เป็นคนย่ออีหลีครับ เว้าย่อเว้ากัน แต่ว่าบ่าวนครพนมผัดเว้าลาวส่วนมาก
เป็นพี่สาง
เป็นพี่สาง
ตาม ตาม
สู้สิไปก็เหลือนะ
เอา เอา ลุย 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 ลุย
ไป ลุยเนาะ ขาดบ่ได้อีนี่ โอ้
โอ้ย ตำ
พี่น้อง โอ้ย ขาดบ่ได้อีนี่เนาะพี่น้องเนาะ
ตำถั่วนี่ครับ
บัดใส่เครื่องบัดนี้พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดหยังมากมาย นี่ครับ จ้า ขาดบ่ได้ <laughs> ผงนัว แป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ
ปัจจุบันบักสองคนนี่เฮ็ดหยังกัน
<laughs> <laughs> เอ้ยพี่น้อง
ตำบักถั่วหรือว่ามันตะเลากัน
<laughs> อันนี้กันน้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะ
ขอโทษขออภัยด้วยตำบักถั่ว
เฮ้ย น้ำตาลน้ำหมดเนาะอ๋อ
จักแล้วใช้ไปแล้วต้องพลิกแก้ไขบ่ได้เด้
<laughs> อันนี้กับมะกอกเนาะพี่น้อง
หาบ่ได้อีกคือเก่า
มะกอกขาดอะไรไปขึ้นพอดีเย็น โอ้เห็นแล้วมันนัวครับพี่น้องมันอำลำขมอำลำเนาะฝาดฝาด
อืม
ไปบ่ได้เที่ยง
เออแซ่บดีเออ
แม่นอยู่เดี๋ยวเรากินเนาะ
อืม
กินไปแล้วโอ้ยกินน้ำลายหวานจ่อยๆเลยพี่น้อง
ก็บอกพี่น้องไว้ก่อนเด้อ ผม กับบ่าวนครพนมก็สิได้มาทุกอาทิตย์แหละ คนบ่มีเวียก
<laughs> คนไม่มี ช่วงนี้เบียดค่อยมีครับพี่น้อง ใส่ไปครับพี่น้อง
ดึกดื่นดึกดื่นก็มาขอของ
<laughs> ขอเบาไส้ครับพี่น้อง
เออ
เบาไส้ยังบ่นอนเนาะ บางมือก็
นอนหรือบ่นอนก็ลุกขึ้นมา
มือใดตึงๆก็นอนยาก <laughs> เอา นี่ก็ขาดบ่ได้อีกกันน้ำปลาร้าพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ปลาร้า
เอียงบัดนี้
ลืมมาสอนหมอ
เอา
ส่งมาเลย ปรับ ปรับโอเค เอาว่านัวแน่นอนแหละ
เอาไปเลย
โอ้โอ้โอ้พี่น้องขาดบ่ได้อีกเฮ้ย โอ้ยพี่น้องไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่น้อง สีเหลือบ่มันเนี่ย
เอาลองชิมดู
เนาะ
เพื่อจะว่าปลาแดกหอมหอม
หอมเนาะ
ปลาแดกยังไงคือหอม เรียกว่า
นี่ครับพี่น้อง บ่อยากเอ่ยชื่อเพิ่นเพราะว่าเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นสิบ่เป็นสปอนเซอร์ให้ครับพี่น้อง <laughs> โอ้นัวครับหมอ
เอาโอเคพี่น้อง
เอาโอเคครับ
เอาโอเคมาเลย
เอาโอเคครับพี่น้องบัดนี้มื้อนี้บ่าวนครพนมกะสิมาก้อยเนาะ
ค่อยดึกค่อยดึก
ก้อยดีครับก้อยดีครับพี่น้องเพราะว่าไอ้เชฟหนุ่มเขาติดประชุมครับพี่น้อง เลยเป็นตัวแทนเพิ่น อ่ะมาก้อยกันเลยพี่น้อง เนาะ ก็จะแซ่บหลายใส่ข้าวคั่วขั้นตอนแรกก็ใส่ข้าวคั่วก่อน นี่ก็ขาดบ่ได้ครับผงนัวครับพี่น้อง
เดี๋ยวหน่อยเสียบหน่อย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย โอ้ยคนลาวยังใส่หลายกว่าเดียวพี่น้อง <laughs> ลาวนี่โอ้ยแซ่บเพิ่นมักหลายเนาะ สาวลาวก็ได้โอ้ย นี่ก็ขาดบ่ได้
ซอยจุยังบ่ได้ใส่หยังเลยซอยจุ
แม่นอยู่ เอา ใส่จังหน่อยเนาะ คนใดมักเผ็ดก็ใส่หลายครับพี่น้อง
อืม
เอาใส่บ่ได้ ตามด้วยน้ำปลาครับพี่น้อง น้ำปลาครับ มักเข้มก็ใส่เอา
เฮิงเฮิงเราไปนี่บ่ได้กินเนี่ย
โอ้ก็กินดนๆแหละครับดนแล้วดนแล้ว
นานเลยเนาะ โดนๆจังกินทีนึงเด้
อันนี้ก็เป็นของอันนี้ก็บีครับบีขมบีขมครับใส่จังหน่อย ถ้ามักขมหลายก็ใส่หลายถ้ามักหน่อยก็ใส่หน่อย
เออ
ครับตามที่เฮามากันแหละเอามานี่ก็ ผักครับพี่น้อง ก็มีหอมชี หอมลาวหอมหยัง ใส่ไปหอม <laughs> โอเคเลย พี่น้อง
เอาใส่ผักอีกจักหน่อยเนี่ยเฮ้ย
เอาผักเบิดเลยเนาะ โอเคพี่น้องจัดไปเลย
บักนาวบ่ใส่บ่
บักนาวเหรอ บักนาวก็แล้วแต่สิบางคนก็มักส้มบางคนก็บ่มักส้ม
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยใส่จานเอา
โอเค
โอเคพี่น้อง
โอ้
สีสันเปิดพี่น้องคือเป็นตากินเนี่ย อยากสิคนแห้งๆ ย่านมันกระเด็นออกมาเนาะพี่น้องเนาะเสียดายเนาะเสียดายแฮง
เนื้อก็แพงแฮงเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ครับ
เนาะแต่ว่าบ่
แม่น แม่นแม่นเพราะมันก็
เฮาก็บ่ค่อยกินดอกว่าเฮาก็นานๆมากินเทื่อหนึ่ง
แม่นครับพี่น้อง
โอ้ย
พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
เออ
ใครบ่มากินมื้อนี้เสียใจพี่น้องเอ้ย
เอาโอเค
โอเคครับ
ลองชิมกับบัดนี้
ครับผม นะ
อ่ะชิมให้พี่น้องเบิ่ง
โอเคพี่น้อง
เป็นจั่งใด ผมอำลำ
ขมอำลำเนาะพี่น้อง
ขาดหยังเนี่ย
ใส่น้ำปลานิดหน่อยเนาะ เพราะว่ามันอยากจืดนิดนึง
โอเค
มาจักหน่อยพี่น้อง
ครับพี่เลยเฮ้ยหมอ <laughs> ครับพี่แล้วพี่หมอ จะมีคนหลายสงสัยเด้ อันว่านครพนมนี่ประธานห้างหรือเปล่านี่ใส่หมวก <laughs> ฮะ
บ่แม่นครับ
เป็นประธานหยังประธานหยัง
เป็นไอ้คนในพี่น้องเป็นคนบ้านๆนี่แหละพี่น้อง
บ่แม่นท่านประธานตัว
บ่ได้เป็นประธานเพราะว่าบ่อยากเป็นประธาน อยากเป็นลูกน้องมากกว่า
เพราะหลายๆคนสงสัยว่าหันใส่หมวกสิเป็นท่านประธานเด้
โอ้ มันเป็นไอ้มันมักนะครับพี่น้องเนาะมักสไตล์บ้านๆเนาะไปใส่กับตากแดดเนาะมันร้อนไปใส่หมวกมันก็เลยติดพี่น้อง
ติดเลยติ
ติดเลยติดเลย
หาลองชิมอีกเด้อ
ครับ
อันผู้ใดมักสุกก็ไปขัวเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
ไปเลยโอเค
เยี่ยมเลยบัด
ตั้งสำหรับบัด
ครับผมเอาเด้อมาเนี่ยสำเร็จแล้วก้อยปลานครพนมครับพี่น้องโอ้ยนี่ครับพี่น้องมีก้อยมาเนี่ยแล้วก็ปลาครับพี่น้อง <laughs> ขาดบ่ได้ครับปิ้งปลาแล้วก็มีบดขาดบ่ได้ปิ้งปลาก็มีตำหมักถั่วตำหมักแตงตำหมักหุ่งแล้วแต่สิตำเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผักเตรียมมาไว้แล้ว
ผักอะไรเนี่ย
อันนี้ผักนางเลิศ
อีเลิศ
ผักนางเลิศ มากับบ่าวจรนินนะครับพี่น้องนี่ครับโอ้ยกล่องคือมั่วๆครับพี่น้องโอเคครับพี่น้องนี่ครับข้าวเหนียวโอ้ยพี่น้องนี่ครับพี่น้องโอ้สุดยอดเอาชิมดูหมอ
เออ
พี่น้อง เฮ้ย สุดยอดปะ
บรรยากาศตี 1 นี่สุดยอด
พี่น้อง
บรรยากาศสลัวๆ สาแจ้ง
โอ้ โอเคครับพี่น้อง นี่ครับ ไอ้บ่าวจารนินสุดยอดเลยมื้อนี้ แซ่บเนาะ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
โอเคครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวสิบ่าวนครอดใจบ่ได้ น้ำลายแตกปาบๆ บรรยากาศนะ มา ดู
ก็จะไปเหรอ
บอกว่ามอไซค์เรื่องน้องกินครับ
เออ เห็น กินแล้ววะ งานบ่ค่อยมีนะ
เอาเจ้าภาพ มากินข้าวก่อน ไม่ต้องไปนั่งกินข้าวนะ
ก็ดีครับ
เอาเลยพี่น้อง พร้อมแล้วบ่ครับพี่น้อง
พร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
ไป ลุยกันเลยครับพี่น้อง ไป
เออ